หวยจะออก ซื้อสลากผ่านเราได้สลากแท้สลากจริงจากกองสลากถูกกฎหมาย 100% ราคา 80 บาท ไม่มีค่าธรรมเนียม สแกน QR Code หรือ Line ID @aglotto80
เขมรเจ๊งทั้งประเทศค่ะสหรัฐฟาดยับสั่งยึดทรัพย์ท่อน้ำเลี้ยงฮุนเซนเฉียด5แสนล้านส่อล่มทั้งขบวนค่ะ เขมรเจ๊งทั้งประเทศค่ะสหรัฐฟาดยับสั่งยึดทรัพย์นักธุรกิจจีนสัญชาติกัมพูชาค่ะเบื้องหลังท่อน้ำเลี้ยงระบอบฮุนเซนเฉียด5แสนล้านส่อล่มทั้งขบวนค่ะ หลังจากที่กัมพูชาค่ะถูกเปิดโปงเบื้องหลังความมั่งคั่งที่กำลังถูกสั่นคลอนนั่นก็คือเครือข่ายสแกมเมอร์ข้ามชาติค่ะที่ผุดขึ้นทั่วประเทศในร่มเงาเมืองเศรษฐกิจสีเทานะตั้งแต่สีหนุวิลถึงพนมเปญค่ะกัมพูชากลายเป็นศูนย์กลางของขบวนการหลอกลวงออนไลน์ค่ะที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะซึ่งรายงานจากองค์กรสิทธิมนุษยชนและหน่วยข่าวต่างประเทศค่ะได้เปิดเผยว่าภายในศูนย์เหล่านี้มีการบังคับใช้แรงงานหลอกคนจากหลายประเทศมาทำงานหลอกลวงออนไลน์หลายคนถูกกักขังแล้วก็บังคับให้หลอกเหยื่อทั่วโลกผ่านแพลตฟอร์มการลงทุนปลอมและคริปโตค่ะซึ่งสร้างมูลค่าความเสียหายนับแสนล้านบาทต่อปีค่ะซึ่งเครือข่ายเหล่านี้ส่วนใหญ่มีเจ้าของเป็นนักธุรกิจจีนค่ะที่ได้รับการอุปถัมภ์จากผู้มีอิทธิพลในกัมพูชาบางกลุ่มถูกระบุว่าเป็นท่อน้ำเลี้ยงสำคัญของกลุ่มอำนาจระดับสูงและก็เชื่อมโยงการฟอกเงินข้ามประเทศผ่านช่องทางดิจิทัลแล้วก็คาสิโนค่ะล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 14 ตุลาคม 2568 ค่ะมีรายงานว่าสหรัฐค่ะสั่งยึดบิตคอยน์มูลค่ากว่า 1.5 หมื่นล้านดอลลาร์หรือราว 4.9 แสนล้านบาทค่ะของนายเฉินจื้อค่ะนักธุรกิจจีนสัญชาติกัมพูชาที่มีฐานเปิดศูนย์หลอกลวงในกัมพูชาบังคับใช้แรงงานนะมีการทำร้ายร่างกายแล้วก็ฉ้อโกงเงินดิจิทัลหนึ่งในท่อน้ำเลี้ยงของฮุนเซนค่ะซึ่งด้านเจ้าหน้าที่สหรัฐค่ะระบุว่าเป็นการริบทรัพย์สินครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐค่ะมีรายงานล่าสุดจากกระทรวงยุติธรรมสหรัฐค่ะสั่งยึดบิตคอยน์ของนายเฉินจื้อนักธุรกิจจีนสัญชาติกัมพูชามูลค่าหลายพันล้านจากกลโกงคริปโตครั้งใหญ่ในกัมพูชาค่ะนายเฉินจื้อค่ะซึ่งถูกกล่าวหาว่าดำเนินค่ายแรงงานบังคับในกัมพูชานะโดยบังคับใช้แรงงานมีการ ทำร้ายร่างกายนะคะแล้วก็มีการฉ้อโกงสกุลเงินดิจิทัลค่ะแล้วก็สามารถกวาดเงินได้หลายพันล้านดอลลาร์ค่ะสหรัฐกล่าวว่าเฉินจื้อค่ะแห่ง Prince Holding Group ค่ะและก็พวกพ้องของเขาถูกกล่าวหาว่าสร้างรายได้มากถึง 30 ล้านเหรียญสหรัฐต่อวันจากการหลอกลวงครั้งหนึ่งนะและก็เฉินค่ะเคยดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตและบิดาของเขาอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนค่ะแล้วก็ได้รับเกียรติด้วยบรรดาศักดิ์ออกยาซึ่งเทียบเท่ากับขุนนางอังกฤษและก็ไทยในอดีตค่ะเฉินจื้อค่ะชายวัย 37 ปีซึ่งรู้จักในชื่อวินเซนต์ค่ะเป็นผู้ก่อตั้ง Prince Holding Group ค่ะซึ่งเป็นกลุ่มบริษัทข้ามชาติที่ทางการระบุว่าทำหน้าที่เป็นฉากหน้าของหนึ่งในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียค่ะอันนี้เป็นตามข้อมูลของกระทรวงยุติธรรมสหรัฐนะคะซึ่งกระทรวงยุติธรรมยังได้ยื่นฟ้องริบทรัพย์สินครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โดยยึดบิตคอยน์ค่ะได้ประมาณ 127,271 บิตคอยน์คิดเป็นมูลค่าราว 15,000 ล้านดอลลาร์หรือ 4.9 แสนล้านบาทในราคาปัจจุบันค่ะการดำเนินการในวันนี้ถือเป็นหนึ่งในมาตรการที่สำคัญที่สุดในการปราบปรามการค้ามนุษย์และฉ้อโกงทางการเงินผ่านไซเบอร์ซึ่งเป็นภัยร้ายแรงระดับโลกค่ะอัยการสูงสุดแพมบอนดี้กล่าวค่ะนอกจากนี้ค่ะมีรายงานว่าเฉินได้สั่งการให้มีการบังคับใช้แรงงานในพื้นที่ต่างๆทั่วกัมพูชาค่ะโดยมีการกักขังแรงงานค้ามนุษย์หลายร้อยคนไว้ในสถานที่คล้ายเรือนจำที่ล้อมรอบด้วยกำแพงสูงและก็ลวดหนามค่ะปีที่แล้วค่ะชาวอเมริกันสูญเสียเงินอย่างน้อย 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐให้กับการหลอกลวงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเพิ่มขึ้น 66% จากปี 2523 ค่ะซึ่งกระทรวงการคลังสหรัฐระบุและก็เรียก Prince Holding Group ว่าเป็นผู้เล่นหลักในอุตสาหกรรมนี้นะคะทางการจีนได้ดำเนินการสืบสวนบริษัทนี้ในข้อหาหลอกลวงทางไซเบอร์และการฟอกเงินมาตั้งแต่ต้นปี 2020 ตามบันทึกของศาลที่ตรวจสอบโดยสถาบันสันติภาพสหรัฐค่ะภายใต้การคุกคามของความรุนแรงพวกเขาถูกบังคับให้ดำเนินการตามกลลวงนะซึ่งเป็นแผนการลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลที่สร้างความไว้วางใจกับเหยื่อในช่วงเวลาหนึ่งก่อนที่จะขโมยเงินของพวกเขาไปค่ะแผนการดังกล่าวมุ่งเป้าไปที่เหยื่อทั่วโลกค่ะทำให้เกิดการสูญเสียนับพันล้านบาทค่ะศูนย์หลอกลวงทั่วทั้งกัมพูชาเมียนมาและก็ภูมิภาคอื่นๆค่ะใช้โฆษณาหางานปลอมเพื่อดึงดูดชาวต่างชาติซึ่งหลายคนก็เป็นชาวจีนนะให้มาทำงานในสถานที่ที่สร้างขึ้นโดยเฉพาะค่ะโดยคนเหล่านี้ถูกบังคับให้ฉ้อโกงทางออนไลน์ภายใต้การถูกคุกคามค่ะเฉินซึ่งเป็นผู้ดูแลสถานที่ดังกล่าวค่ะติดตามผลกำไรและก็แผนการต่างๆและยังมีภาพนะคะของการ ทำร้ายอีกด้วยนะพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานเกี่ยวกับการลงโทษผู้ที่ก่อปัญหาแต่เน้นย้ำว่าคนงานไม่ควรถูกทำร้ายนะผู้หลอกลวงมักติดต่อเหยื่อผ่านแอปส่งข้อความหรือโซเชียลมีเดียค่ะโดยสัญญาว่าจะให้ผลตอบแทนสูงจากการลงทุนตามที่ฟ้องระบุค่ะซึ่งนับตั้งแต่ประมาณปี 2015 ค่ะ Prince Group เนี่ยได้ดำเนินกิจการกว่า 30 ประเทศภายใต้ข้ออ้างของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์บริการทางการเงินและผู้บริโภคที่ถูกกฎหมายซึ่งเฉินและผู้บริหารระดับสูงค่ะถูกกล่าวหาว่าใช้อิทธิพลทางการเมืองและติดสินบนเจ้าหน้าที่ในหลายประเทศเพื่อปกป้องการดำเนินงานรายได้ส่วนหนึ่งถูกฟอกเงินผ่านการพนันและก็ขุดสกุลเงินดิจิทัล Prince Group เองค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่เผยว่าเงินที่ถูกขโมยไปนั้นจะถูกนำไปใช้ในการซื้อของหรูหราต่างๆรวมถึงนาฬิกาเรือยอชต์เครื่องบินส่วนตัวบ้านพักตากอากาศและก็ภาพวาดของปิกัสโซ ที่ซื้อจากบ้านประมูลแห่งหนึ่งในนิวยอร์กด้วยค่ะเฉินค่ะอาจต้องเผชิญกับโทษจำคุกสูงสุด 40 ปีนะหากถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฉ้อโกงทางสายโทรศัพท์และก็สมคบคิดฟอกเงินค่ะในการดำเนินการประสานงานกันเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่อังกฤษได้อายัดทรัพย์สิน 19 แห่งในลอนดอนมูลค่ากว่า 100 ล้านปอนด์ค่ะซึ่งเชื่อมโยงกับเครือข่ายของเฉินรวมถึงคฤหาสน์มูลค่า 12 ล้านปอนด์ในลอนดอนตอนเหนือค่ะมาตรการคว่ำบาตรยังมุ่งเป้าไปที่ผู้ร่วมงานของเฉินนะซึ่งเป็นคนสัญชาติจีนที่มีสัญชาติกัมพูชาด้วยนะไซปรัสและก็ฮ่องกงด้วยค่ะซึ่งการสืบสวนของ AFP ค่ะเมื่อวันอังคารพบว่าศูนย์หลอกลวงในประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมากำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วเพียงไม่กี่เดือนหลังจากการปราบปรามในประเทศดังกล่าวค่ะจีนไทยและเมียนมาค่ะยังบังคับให้กองกำลังติดอาวุธที่สนับสนุนรัฐบาลทหารของเมียนมาซึ่งปกป้องศูนย์เหล่านี้สัญญาว่าจะปิดศูนย์เหล่านี้ในเดือนกุมภาพันธ์โดยปล่อยตัวผู้คนไปประมาณ 7,000 คนซึ่งส่วนใหญ่เป็นพลเมืองจีนค่ะแต่ระบบ call center แบบโหดกำลังกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งในเมียนมาค่ะโดยในขณะนี้ใช้ระบบดาวเทียม Starlink ของอีลอน มัสก์เพื่อเข้าถึงอินเทอร์เน็ตด้วยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
หวยจะออก ซื้อสลากผ่านเราได้สลากแท้สลากจริงจากกองสลากถูกกฎหมาย 100%ราคา 80 บาท ไม่มีค่าธรรมเนียม สแกน QR Code หรือ Line ID @aglotto80.